ชิบหายแล้วเมียมา
อ้าวตกลงอยู่แก๊งกลัวเมียว่างั้น
เมียผมเป็นนักกีฬายิงปืน คุณ ลงนี่ก่อนแล้ว
จะบ้าเหรอแล้วฉันจะลงไปยังไง
ลองดูก่อน ไม่งั้นเราซวยทั้งคู่นะเมียผมเอาตายแน่
แล้วไหนบอกไม่กลัวเมียทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
รีบลงไปเร็วๆเถอะนะ ลงไปเลย คุณเงียบๆนะที่รักที่รักเงียบๆนะ อ้าวที่รักไหนบอกมีประชุมกลับดึกทำไมกลับเร็วจัง
พอดีวันนี้ประชุมเสร็จเร็วเกินคาดอะพอเสร็จก็เลยรีบกลับมา
อ๋อ
นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่อะ
อ๋อผมกำลังเก็บเสื้อผ้าเก่าๆไปทิ้งน่ะรกเต็มตู้ไปหมดเลย ว่างๆคุณก็ทำมั่งนะ
พอดีฉันมีพวกเสื้อผ้าที่ต้องเคลียร์อยู่เหมือนกันอะจะได้เคลียร์ทีเดียวเลย
โอ๊ย คุณ ไม่
โห คุณยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยโอ้ยเสียดาย เฮ้ยไหนดู ตัวนี้ก็ยังใส่ได้อะเสียดายอะคุณฉันขอเก็บไว้นะ
คุณ
อ่ะอ่ะอ่ะ เนี่ยถ้าคุณจะทิ้งนะนี่ คุณทิ้งตัวนี้ดีกว่าอืม
เฮ้ยคุณนี่มันผ้าคีริ้วใช้มาตั้งนาน เหม็นก็เหม็นลาก็ขึ้น
เอ้านี่มันก็ใช่แล้วไงก็ก็มันก็สมควร
นี่มันเสื้อผ้าผมเดี๋ยวผมจัดการเองผมหิวน้ำมากเลยคุณไปเอาน้ำให้ผมสักขวดนะอากาศร้อนร้อนอบอ้าวอีกต่างหากเนาะ ไปคุณเดี๋ยวอันนี้เสื้อผ้าผมเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
โอ๊ยจะบ้าหรือไงเดี๋ยวฉันก็ตายกันพอดี
โทษทีนะที่รักอดทนแป๊บหนึ่งรอให้ผ่านวันนี้ไปได้ก่อนเถอะ
ไม่ฉันไม่ทนในนี้ทั้งร้อนทั้งอึดอัดเข้าใจไหมเนี่ย
เมียผมเขาเป็นนักกีฬาแม่นปืน คุณอย่าไปเสี่ยงเลยเขาขี้หึงมาก ที่รักรอผมอยู่นี่แป๊บนึงนะผมเหนียวตัวมากเลยอะผมขอไปอาบน้ำก่อนนะ นี่คุณ เห็นกระเป๋าใบเมื่อกี้ไหม ผมเข้าไปอาบน้ำแป๊บเดียว ทำไมมีแต่ ขวดน้ำที่วางไว้อะ
เห็นค่ะ ฉันนี่แหละเป็นคนลากลงมาไว้ให้คุณข้างล่างเอง ว่าแต่ ทำไมกระเป๋าหนักจัง คุณทิ้งอะไรไปบ้างเนี่ย
คุณลากลงมาเองกับมือเลยเหรอ แล้วกระเป๋าตอนนี้อยู่ไหนอะ
อยู่นู่นอะข้างถังขยะข้างๆหน้าบ้านอะ เดี๋ยวสักพักรถขยะก็มาเก็บไปแล้วแหละ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง คุณนี่แข็งแรงจังนะ ว่าแต่ ทำไมมือคุณเปิดเลือดแบบนั้นนะ
ฉันรีบไปหน่อยอ่ะก็เลย เอามีดมาคนแทนช้อน ลองท้องซะหน่อยไหมคุณ
พอดีผมไม่หิวน่ะ ขอไปขนถุงออกก่อนนะ คุณวางแบบนั้นนะมันเกะกะ ถ้ารถขยะมาเหยียบน่ะ สกปรกได้นะนะ
ขอบคุณนะคะที่ให้เข้าห้องน้ำ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็คุณท้องเสียนี่นา ว่าแต่ ฉันคุ้นหน้าคุณอยู่นะคะ แต่ นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก คุณเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้เหรอคะ
พอดีว่าฉันเคยมารับซื้อของเก่ากับแฟนนะคะ แต่ว่ามันตายไปแล้ว ฉันก็เลยต้องมาคนเดียวอะค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวหยุดก่อน คุณเอาถุงตรงนี้ไปด้วยสิ พอดีมันเป็นพวกเสื้อผ้าที่ฉันไม่ได้ใช้แล้วอะ เอาไปสิ ฉันให้ ปะเข้าบ้านกัน ฉันรู้นะว่าคุณทำอะไรเอาไว้อะ